สวัสดีค่ะ นักเรียนป.1/1 ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวิชาภาษาไทย นักเรียนตามครูไปดูเลยว่าวันนี้เราจะฝึกอะไรบ้าง ให้นักเรียนทำช้าๆ 1 ที่เราเคยคุยกันไว้ว่าดินสอแหลม 2 ลายมือสวยนะคะ ตามคุณครูไปดูว่าวันนี้เราจะทำอะไร ฝึกไปด้วยกันนะคะ เสาร์อาทิตย์แล้วให้นักเรียนหยุดดูการ์ตูนได้ เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาเจอกันใหม่ อย่าลืมส่งคลิปอัดเสียงให้ครูนะคะ สวัสดีค่ะ วิชานี้เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดสัปดาห์ของเราแล้วคือวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม พศ 2564 นักเรียนเอาทอทหารขึ้นมาเลย วันศุกร์อย่างนี้ เรามาฝึกเขียนกันดีกว่านะคะ นักเรียนเขียนช้าๆนะคะ นักเรียนเขียนช้าๆเห็นเส้นสองเส้นอยู่นะคะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู สอศาลา สระอุ กอไก่ รอเรือ จำได้ไหม ตัวนี้ตัวอะไร การัน ทอทหาร สระอี ไม้เอก เลข 9 ฝึกเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ต่อไป กอไก่ รอเรือ กอไก่ ดอชะดา เขียนเหมือนพอสำเภา แต่ลากตรงลงมา ครึ่งหนึ่งไปข้างหน้าแล้วก็กลับมา สระอา คอควาย มอม้า พอพาน จุดนิดนึง สอสาลา จุดนิดนึง 2564 เมื่อนักเรียนได้วันที่แล้วให้นักเรียนเขียนข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 แต่ละข้อนักเรียนสังเกตนะคะ ตัวเลข 1 บรรทัด ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 และข้อ 10 นักเรียนมาดูข้อที่ 1 ออ่าง สระอา รอเรือ สระอี ดอเด็ก สระอู กอไก่ สระอา ตอเต่า สระอี ปอปลาสระอู นอหนูสระอา คุณครูจะพานักเรียนอ่านเป็นคำนะคะ วันนี้เราจะอ่านเป็นคำ อารีรอเรือนะคะ นักเรียนหันลิ้นอารี ใครที่หันลิ้นไม่ได้ฝึกอ่านบ่อยๆ นักเรียนจะทำได้เอง อารี ดู กา ตี ปู นา นะคะ ข้อที่สองงองูสระอู ดอเด็กสระอุ ตอเต่าสระอา มอม้าสระอา หอหีบสระอา ออ่างสระอา มอม้าสระอี ดอเด็กสระอี ตอเต่าสระอี งองูสระอู มาฟังครูอ่านทีละตัวนะคะ งูดุ ตามาหา อา มีดีตีงู ต่อไปข้อ3ปอปลาสระอู ขอไข่สระอา สระเอ กอไก่ สระเอ ซอโซ่ มอม้าสระอา หอหีบสระอา ตอเต่าสระอา ดอเด็กสระอู กอไก่สระอา เรามาอ่านเป็นคำนะคะ ปู ขา เก เซ มา หา ตา ดู กา ต่อไปข้อ4นะคะ ตอเต่าสระอา ชอช้างสระอู ดอเด็กสระอู สอเสือสระอี ทอทหารสระอา กอไก่สระอา มอม้าสระอี ออ่างสระอา ดอเด็กสระอี ถอถุงสระอู ตอเต่าสระอา มาอ่านเป็นคำกันนะคะ ตาชู ดูสี ทากามีอาดีถูตา ต่อไปข้อ5นะคะ ออ่างสระอา หอหีบสระอา ตอเต่าสระอา มอม้าสระอา นอหนูสระอา ดอเด็กสระอู กอไก่สระอา ตอเต่าสระอี ปอปลาสระอู มาอ่านเป็นคำกัน อา หา ตา มา นา ดู กา ตี ปู ต่อไปข้อ 6 นะคะสอเสือสระอีทอทหารสระอา ยอยักษ์สระอา มอม้าสระอา นอหนูสระอาหอหีบสระอูกอไก่สระอา สอเสือสระอีดอเด็กสระอามอม้าสระอีมาอ่านเป็นคำกัน สีทายามานาหูกาสีดามี ต่อไปข้อ 7 นะคะ งองูสระอามอม้าสระอี สอเสือสระอีตอเต่าสระอา ทอทหารสระอายอยักษ์สระอา มอม้าสระอาดอเด็กสระอูงองูสระอูตอเต่าสระอีกอไก่สระอาเรามาอ่านเป็นคำกันนะคะ งา มี สี ตา ทา ยา มา ดู งู ตี กา ต่อไปข้อ 8 นะคะลอลิงสระอามอม้าสระอาดอเด็กสระอูยอยักษ์สระอา ทอทหารสระอา ตอเต่าสระอาตอเต่าสระอีปอปลาสระอูงองูสระอูหอหีบสระอาตอเต่าสระอาเรามาอ่านเป็นคำกันนะคะ ลา มา ดู ยา ทา ตา ตี ปู งู หา ตา ต่อไปเป็นข้อ 9 นะคะตอเต่าสระอาสอเสือสระอา มอม้าสระอาหอหีบสระอาออ่างสระอาพอพานสระอุ มอม้าสระอีสอเสือสระอีทอทหารสระอากอไก่สระอาเรามาอ่านเป็นคำกัน ตา สา มา หา อา พุ มี สี ทา กา สุดท้ายข้อที่ 10 นะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งเหนื่อยนะยอยักษ์สระอาจอจานสระอุตอเต่าสระอา มอม้าสระอีดอเด็กสระอีหอหีบสระอูดอเด็กสระอูออ่างสระอาตอเต่าสระอีงองูสระอูตอเต่าสระอาเรามาอ่านเป็นคำกัน ยาจุ ตามี ดีหู ดูอาตีงูตา นักเรียนดูเส้นสองเส้นข้างล่างนะคะนักเรียนอย่าลืมเขียน โดย นักเรียนต้องเขียนดอเด็กก่อน เต็มบรรทัดช้าๆคุณครูไม่รีบนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนฝึกเขียนลายมือผู้หญิงเป็นยอผู้หญิง ผู้หญิงเป็นยอผู้หญิงเขียนให้สวยนะคะ ผู้ชายก็เป็นชอช้างนะคะ ผู้ชายเป็นชอช้าง วันนี้ภาษาไทยจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ นักเรียนอ่านสระอาสระอีสระอูสระอุสระเอได้คล่องนะคะ การบ้านวันนี้ เขียนส่งครู10ข้อ ตามนี้และอัดคลิปการอ่านให้ครูฟังทั้งหมด10ข้อ นักเรียนตั้งใจทำนะคะ วันนี้จบคลิปนี้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ